เช้า <coughs> วันเสาร์ครับที่ 10 สิงหาคม เราจะข้ามลาวไปอัตตปือ อุทัวร์ลาวนะครับเราจะใช้บริการ คืนนี้ เมื่อคืนนี้พักอยู่กู๊ดวิว ว่า นี่ติดนี่เลย อีกสักครู่จะเคลื่อนล้อหมุนเราต้องเข้า ด่าน นะครับตรงศูนย์อยากเป็นคิวแรกๆเอนโรนะครับฝั่งนู้นจะไปทางมาจากลำพูน นะครับเดินทางมา1,000 กิโล นะครับ จะไปเส้นเดียวกันแต่เขาจะอยู่หลายวันกว่านะครับพวกเราเอนโรมุกดาหาร ตามมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป ยื่นเรื่องทำเรื่องที่ด่าน หลังจากพักที่กู๊ดวิววิลเลจ จะแรงวิวเลอร์ นะครับ เจอกัน ลาวใต้ของเรา
ใส่กับโอวัลติน อ๋อแก้วละโอเค
เติมพลังเสริม
เรื่องจริง
ไข่ลวก
วันนี้อากาศมันหนาวครับแล้วก็
อากาศหนาวเราก็มานั่งตากแดดดูบรรยากาศไม่ธรรมดานะครับเรามานั่งต้อง
เลยต้องจิบ ร้อนๆกันหน่อย
อาศัยแดดนะครับอบอุ่น
กล้าเอาถุงยางใส่ไหน
นั่งจิบโอวัลตินกลางแดด
ฮะ
โอวัลตินร้อนอีก
คิดดูว่าบรรยากาศ เย็นขนาดไหนนะฮะ
แรกนะครับ
เนี่ยด่าน ช่องเม็กเราจะข้ามไปแล้วอีกสักครู่ เจอพี่ตีนะครับ เที่ยวทุกทริป <laughs> มาลาวจนขี้เกียจมาแล้วครับ <laughs> วันนี้พากรุ๊ป ขอนแก่นสารคาม เขาเรียกว่าหลอกน้องอนันต์มาเชือดนะครับ <laughs>
ทองสวัสดิ์ คนติดตามปัญญตา แล้วก็สิทธิ์ชัยพัก
ตุ้มตาม
เรียบร้อยวรวิทย์
ครับ
เรียบร้อยพี่แต้มตาให้แล้วกิติคุณเรียบร้อยวรพจน์มีใครที่พี่ไม่อ่านชื่อตกหล่นมีไหม
ครบแล้วเนาะครบแล้วเนาะ
ไหน คนติดตามไม่ต้องมีใบนี้เอกสารนี้เป็นเฉพาะคนขับรถครับคนติดตามถือไว้ตัวเองถอดแว่นตาสแกนเสร็จแล้วดูตาสแตมป์นะครับ เรื่องโอเค
ตัวคนอื่น ตอนนี้ก็9 โมง นะครับรอ นะครับ รอเจ้าที่ กำลังดำเนินการเรื่องเอกสารข้าม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ลำ นะ เป็นโรมุกหาร รู้สึกยังไงครับ
อะไรครับ
รู้สึกยังไงครับมาลาวครับ
รู้สึกโอ้รู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้นนิดหน่อยครับนอนไม่หลับครับ
อ๋อโอเค เราก็ข้ามมาลาวอย่างสมบูรณ์แบบ ต่อไปเราจะเข้าเลนขวาอย่างเดียว นะครับ เราอยู่ฝั่งลาวแล้ว ตอนนี้เรา เป็นลูกครึ่งแล้วครับประชากรลาวไทย อย่าลืมนะครับเราต้องเกาะเลนขวานะครับ นี่ไกด์นำทางนะครับจูจู
อัดคลิปครับ
ฮะ
แล้วก็ระวังแหกข้างนะครับ
<laughs> ง้อฮะระวังทางง้อเป็นตาย่านบ่ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างไปจุดแลกเงิน แล้วก็เปลี่ยนซิมแล้วก็จะพบกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราผ่านด่านมาแล้ว สลิปเอกสารผ่านแดนนะครับ นี่เราต้องเก็บไว้ดีๆนะครับ ยอด 70,000 กีบ นะครับ นี่ 70,000 กีบ นะครับถ้าทำหายเขาจะปรับเราแล้วก็เป็นเอกสารที่เราต้องใช้ยืนยันตัวตนเวลา เขาจะตรวจสอบนะครับเก็บไว้ดีๆนะครับเอกสารพวกนี้ เก็บไว้ในถุงกันน้ำนะครับ เพราะว่า ลาวใต้นี้เขา บอกว่า มีความแปรปรวนทางอากาศ ฝั่งไทยอาจจะร้อนๆนะครับแต่ไปฝั่งนู้นอาจจะฝนตกได้ นะเราต้องมีถุง ที่มันกันน้ำกันความชื้น เพราะสิ่ง สถานที่ที่เราจะไปก็ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำตก นะครับแต่เขาบอกว่าทางตัวนี้เนี่ยน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลากนะทางที่ เราอาจจะเปลี่ยนเส้นทางบ้าง เดินทางปลอดภัยนะครับเป็นราคาครับ ไปแล้ว เราเข้าเลนขวานะครับ มาฝั่งลาวอย่าลืมรักษา นี่เจอไฟสีส้มเขาบอกให้ชะลอชะลอนะครับเพราะมันมีการจับความเร็ว ชะลอชะลอให้เกียรติเขานะครับ ให้เกียรติตำรวจเจ้าหน้าที่ อากาศดีมากครับ เย็นสบาย ปากเซ่ ยินดีต้อนรับสู่ โอ้โหฝนตกฝาก เราก็มาถึงจุดแลกเงินนะครับ จุด แลกเงิน รถไฟขึ้นดับ ในช่างโจ
สุดยอดครับ
ช่างเวียดว่าไงช่างเวียด
โอเคครับเอ้ยตื่นเต้นงั้นอันนี้แค่เริ่มต้นครับเริ่มต้นครับ
ครับ อันนี้ถ้วยละ
ได้ลักหมื่นจะจ่ายเป็นแสน
25,000 กีบ
25,000 กีบ นะครับ แล้วก็เบียร์ก็20,000ธรรมดานะครับผมเศรษฐีพ่อครับ กินเบียร์คนละว่าขวดละ20,000
ไอ้ ปากเซผมจะไม่แวะนะพี่ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปเดี๋ยวเราถ่ายรูปวันกลับดีกว่าเนาะพวกปากเซพวกอะไร
ตอนนี้เราก็มาถึง
วันนี้เราไปก่อน
ปกติ จะเป็นจุด
ใช่เอานู่นก่อนเลย
แลกเงินอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้รัฐบาล
เราจะไปไอ้
มันเหมือนกับว่าเขาควบคุมเรื่องอัตราเงินนะครับ
ซีปองไลก่อน
เขาเลยควบคุมการ
ปากเซ่แล้วก็เขาซีปองไลเลย
ผันผวนของ เงิน การแลกเงินตราใน ประเทศเขาเนี่ยเขาเลยควบคุมสักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับทีมงาน แลกกันมาเยอะครับแลกกันมาเยอะอยู่ ก็จะ โตเฉลี่ยกันไปก่อนนะครับ นี่คือปัญหาอุปสรรคของ เพื่อนๆหรือนัก ท่องเที่ยวที่เข้าลาวนะครับ ท่านต้องศึกษาข้อมูลดีๆนะครับข้อมูลดีๆจากการเข้ามานะครับ เริ่มแต่เอกสารการแลกเงิน ซิมต่างๆหรือเส้นทางที่จะไปนะครับ เดี๋ยวติดตามต่อครับจะแก้ปัญหายังไง นี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน แห่งแรกนะครับที่ พวกเราข้ามมาแล้วต้องถ้าใครยังไม่เติมก็ต้องแวะมาเติมนะครับ อยู่ซ้ายมือออกมาจาก ด่านไม่ไกล นะครับ อะไร ปีโตลาว นะครับ อะไรอันแรกอะไรดี แห้งหั่ง อะไรวะ พิเศษซุปเปอร์ แห้ง อะไรวะเนาะ อันที่สองนี้ธรรมดาโอ้แก๊ส ใช่ไหมน่าจะเป็นโอ้ <laughs> พิเศษ ฮะ
น้ำมันเลกูล่าครับ
ฮะ
มันคือน้ำมันอะไรครับแล้วก็ภาษา
เนี่ย อันพิเศษนี่อันแห้งแห้งหั่งบ่
แต่คำสุดท้ายผมอ่านได้ว่ามันอ่านว่าธรรมดา
ธรรมดาไอ้นี่
คำข้างหน้าน่ะพอต้องพูดสระแอดออะไรอ่ะ เศษแบบนี้ป่ะครับ
เอสซัง โอ้ มันแปลว่าอย่างครับเอสซัง
บ้านเจ้า
เอสซังโซ่สร้างบ่ เอสซังธรรมดาเอสซังพิเศษ อ๋อ น่าจะแปลเกี่ยวกับน้ำมันเนาะไม่รู้จังไหนหรือความแห้งบ่
บอแอสสั่งมัน
เป็นชื่อโอ้เป็นชื่อยี่ห้อน้ำมัน บริษัทน้ำมันสิบ่
บออยู่บ้านเจ้าเขาเอิ้นหยังว่าเบนซิน
เบนซิน
เบนซิน
อ๋ออยู่บ้านเบนซินอันนี้อันเฮดโอ้ค่ะ
ขันนะ
โอ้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 
เบนซิน
ครับครับ
ดีเซล
ครับขอบใจมากครับโอ้
ดีเซลเป็นการส่วน ภาษาฝรั่ง
โอ้โอ้
คนลาว
เติมเท่าไหร่นั่น จักแสน
101,000ครับ
101,000นะครับเติมน้ำมันรถแรกนะครับ101,000 <laughs> ไหนล่ะไหนล่ะ
สีเอาตัวได้
ไหนได้คนละเท่าไหร่
ขึ้นอีกเฮ้ยใส่เป็นอยู่อ่ะ
เอาสิเอาสิให้หำไงผู้นั้นได้หลาย
เออเอา
เอาเปิดหำมึงเอา
เอาหำไงอยู่บ่เอา
ให้หำไงผู้นั้นได้หลายเอา
เอาอยู่วัดเอาอยู่วัดเอา
บ่เอา
บ่เอา
บ่ดีกว่าครับโอ้ยเอาซะนะ
เออไปให้
บ่ให้แล้วให้แล้วไปเลย โอ้ย เท่าไหร่นะ อ้าวขนมตกแตกหมดแล้ว มาเก็บมาเลยมาเก็บมาแล้ว มาเก็บมามาเก็บเอา เก็บมาเร็วเร็วเร็วเก็บมาเลยเก็บมาเลย เก็บมาเลยเก็บมาเลย เก็บมาเลยเก็บมาเลย เก็บเอาเก็บเอาแล้วนี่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  เร็วเร็วลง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 เก็บมาเร็ว เออเอาเลยเอาเลย เออไปกินไปกิน ช่วงร่างเรามันเหมาะกับถนนแบบนี้เหลือเกิน ลูดไปสิครับ นี่ นี่ มาก็มาดิครับ ช่วงล่างเรามันผลิตมาเพื่อ หลุมอุกกาบาต ถ้าฝนตกนี้ คิดไม่พาไปออกครับ ท่านผู้ชม โอ้ของข่อยคือเบิดแล้ววะ เจ๊ขนมวะ
เอาเลยเอาเลย คนละฝามา เอา รับรับทีละคนทีละคน
ใช้เหลือจากกันวันนี้วะ เอาไปแบ่งกัน เร็วเร็ว เออ โอ้ ยังกับเนิร์ดรับแขก พุดพุดโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ว้าวเอ้าเอ้าโอ้โห เราก็จอดเติมเบียร์อีกแล้วนะครับ เบียร์นี่ย่อยไม่ได้นะครับทริปนี้ทริปล็อกกินเบียร์
มาเอา
นี่ให้ที่ซื้อแล้วลูกมันนกนักกระเป๋านี่ ครับก่อน
เฮ้ยโก้กล้องขึ้นมืดครับ
เออมืดใช่มัน
โอ้อ่ะ
เอาถือเอาเสือนะเอาเสือมา
เสือมาห่อ
นั่นน่ะ
มี
ได้เงินได้แล้วบ่
โมมีบ่เอิ้นหมูมาเด้อ
เอิ้นหมูมาเอาไปปันกันนี่
เดี๋ยวจะกินเฟอแล้ว
ขนมหลายอยู่เอิ้นหมูมาเอาขนมเด้อ บ้านยังนี่บ้านยังนี่
อันนี้ซื้อบ้านยัง
บ้านยังเกาะ
เจนโต
อยู่ใส่เพื่อนอยู่ใส่ตัว เงินอยู่นี่นี่เงินค่าราคาเนี่ยบ่ที่ไปใส่บาทดิ ฟ้าก็ไปเฮ็ดใส่ฟ้าไปเล่นใส่
ไปเล่นบ่ นั่นเฮียไปแล้ว
เฮียไปแล้วน่ะ
ไปเอิ้นหมูเด้อ ไปว่าหมูโดย
นี่บ่ซื้อไปเฮ้ยยังนี่โอ้ตำสม ข้างนี่บ่
การแสดงว่าอยู่หอนเมืองตัวนี้เมืองยังครับ
เมืองสนามไส้
สนามไส้
บอกเขาใส่ยางลุยบาทเด้อเบี้ยคนน่ะ
โอ้เสียดายพี่เว็บใหม่เลย
ใส่หรอขั้นไหน
ไม่ใช่เอามาจากบ้านเราป่ะนี่
ให้เขาใส่ยางนี้เด้อ
ใหม่เลย ตัวใหม่ด้วยมั้งน่ะบล็อกใหม่ยูโร5เปล่าผมดูหลังๆอ่ะ
เอาบ่แม่นชาไข่อันหยังนมบ่ อันนี้นี่
เครื่องประทุนผิว
อ้าวเขาเลยนึกว่าพวกไอ้แล้วไอ้ชาไข่มุกยังไงไหม
เอาอย่างอ่ะ
อ้าว
กะปิพี่กะปิ
อ้าว
เครื่องประทุนผิว
ชิมหน้าขาว
เหมือนพยังได้เลยเนาะ
เอาแม่เอาแม่เอาไปฝากไว้อันนี้แม่ ราคาเท่าไหร่นี่150 บาท แม่นบ่
หอมดีเนาะ
150 บาทก็จะเป็นจักเท่าไหร่ล่ะจักแสนล่ะ
เออเฮ้ย
หอมไหม
ทาผิวจริงนะเนี่ย
แม่เอาไปแม่เอาไปฝาก ของฝากชั้นดีด้วยเนี่ย เอา นี่ครับเป็นประเด็นนะครับเป็นประเด็นอีกแล้วนะครับ
เอาอ่านมายังครับเอา
นี่
เครื่องปรุงสุกี้
ลูกชิ้น
บอ
หอมหอม
ซิงซิงซิง
เอา
ซิงซิงซิงทิม ซิงทิมฮอนฮอน
ฮะ
ซิงทิม
ซิทิมฮอนฮอน
ซิงทิมฮอนฮอน
โอ้ย
สุกี้ยังหอมหอมเลยแหละ
เออ
หอมหอมบ่
หอมหอม
เออ ปรุงสิ้นหอมหอม
บ่
สิ้นนี่นั่นน่ะ
สิ้น
สุกี้
เครื่องปรุงสุกี้สิ้น
อัน
นี้ได้ครับข้างหน้าสุกี้อะไร
ปิ้งสิ้น
ปิ้งสิ้นฮอนฮอน แมนบอกมานี่มานี่มานี่ถามแนวมานี่
เป็นครับ